เพื่อนๆครับ โอ้โห เพียบเลยครับตรงนี้ ทั้ง Pikachu ทั้ง ฟูดินเลยครับ เดี๋ยวต้องหา ทางจับก่อนละครับ ก่อนอื่น เอ๊ะผมควรจะไปทางไหนดีเนี่ย อ๋อโอเคเลยตรงนี้เลยแล้วกันครับ จับ Pikachu ก่อนครับ สถานที่ครับอเวนิวแจ้งวัฒนะครับผม อืมไม่ค่อยได้มาจับหลายวันแล้ว ก็เลยมี Pikachu มาหาซะเลยครับ พร้อมกับฟูดินที่เพิ่ง อัพ ซี พี เป็นมหาเทพมาแล้ว นะครับผมจับก่อนเลยครับ โอ้ Pikachu เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาเบอร์รี่ไปก่อน บอลแดงโยนทิ้งครับ เป็นเทคนิคพิเศษของผม แล้วก็เปลี่ยนเป็นบอลสี เหลืองเลยครับ มา Pikachu ได้แน่นอนครับ เทคนิคพิเศษผม เหลือจะตัวฟูดินอีกตัวหนึ่งครับ ถ้าไม่จับแบบนี้ครับ มันหนีครับ มันหนีแน่นอนครับ นี่ครับมาเลยจับเลย มาแล้วครับ ซี พี หกร้อยกว่าเลยทีเดียวครับ ปกติจับมันเนี่ยนะครับ อ่า เอาเบอร์รี่ไปกินก่อนครับ บอลแดงโยนทิ้งครับ เทคนิคพิเศษของผม แล้วก็เอาตาบอลครับ โยนใส่หัวมันเลย เอา ไม่เป็นไรครับ เสียไปอีกหนึ่งลูก แต่ลูกนี้รับประกันครับ เทคนิคพิเศษของผม ทฤษฎีนี้จะถูกต้องหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่จัดไปครับ หนีไม่ได้แล้ว เจ้าตัว Abra ว่าที่ฟูดินของเรา โอ้โห เมื่อก่อนนะครับ ซี พี สองร้อยกว่า แม่เดี๋ยวนี้ครับ หกร้อยสามสิบสี่ครับ โอ้โห เป็นตัวไม่เก่งครับ เก็บไว้ก่อน ก็ นะครับ หลังจากอัพ ค่า ซี พี ก็โอเคเลยครับ เจ้าตัวฟูดินนี่น่าปั้นที่สุดเลยครับผม นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้มั่วไปหมดครับ อ่า นี่ครับ อือหือ ฟูดิน ฟูดิน นี่ครับเพื่อนๆ อัพ ซี พี มาแล้วครับ บวกกับความเก่งเพิ่มนะครับ ค่า Attack Defense โอ้โห มาดูครับ นี่ครับ แปดร้อยสามสิบ กว่าเลยครับ คาดว่า ถ้าอัพเป็นร่างสามเนี่ย น่าจะถึง สามพัน เลยทีเดียวนะครับ เพราะเป็นตัวเก่งสมกับที่ เป็นตัวเก่งๆ ระดับต้นๆ ใน การ์ตูนโปเกมอนเลยทีเดียวนะครับ อ่า ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีตัวให้จับอีกเยอะเลยครับ รวมทั้งเจ้าตัวดิโต้ด้วยครับผม ก็คลิปนี้ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปหาดิโต้ต่อครับ เดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับผม สวัสดีครับ